One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้กลายเป็นเวทีโต้ตอบในข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับตุรกีโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียปฏิเสธที่จะเจรจากับผู้นำตุรกีด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีอาเมด ดาวูโตกูลออกมาเรียกร้องให้รัสเซียเชื่อมสัมพันธ์กับตุรกีอีกครั้งติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
DAEŞ terör örgütünün
Обещание наказать преступников за содеянные преступления.
ภาวะตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับตุรกีจากการยิงเครื่องบินรบรัสเซียตกเมื่อ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา อาจขยายผลไปสู่การเผชิญหน้าทางทหาร มีแนวโน้มผ่อนคลายลงมาบ้าง หลังรัสเซียประกาศไม่มีเจตนาทำสงคราม แต่ก็แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง เมื่อตุรกีปฏิเสธไม่ยอมออกมาขอโทษ หรือชดเชยค่าเสียหายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำไปสู่การตัดสินใจตัดสัมพันธ์ทางทหาร และคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจตุรกีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บทลงโทษของรัสเซียทำให้รัฐบาลตุรกีอ่อนท่าทีลง โดยจัดการส่งศพนักบินรัสเซียกลับบ้านเกิด พร้อมประกอบพิธีทางศาสนาให้อย่างสมเกียรติ ขณะเดียวกันก็หวังจะใช้เวทีประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสมัยที่ 21 หรือ COP 21 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เจรจาฟื้นฟูสัมพันธ์กับรัสเซียประเทศคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของตุรกี
Считаем принципиально важным, чтобы новое климатическое соглашение основывалось
แต่เมื่อเย็นวาน นายอาเมด ดาวูโตกลู นายกรัฐมนตรีตุรกี ออกเดินทางไปกรุงบรัสเซลส์ เพื่อเข้าพบนายเจนส์ สโตลเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต โดยยืนยันอีกครั้งว่ารัฐบาลตุรกีไม่จำเป็นต้องขอโทษต่อรัสเซีย โดยอ้างว่าการปกป้องน่านฟ้าและเขตแดนเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
Давайте мы по очереди будем,
ด้วยเหตุนี้ประธานาธิบดีวลา
поэтому давайте начнем с нашей страны.
ดิเมียร์ปูตินของ รัสเซียจึงปฏิเสธคำ
И у нас есть все основания полагать, что и
เชิญและไม่มีกำหนดพบหารือตัวต่อตัวกับประธานาธิบดีเรเซปตอยยิป
решение по поводу того, чтобы сбить наш самолет, было продиктовано желанием
เออร์โดกัน ของตุรกีนอกรอบการประชุมโลกร้อนอีกทั้งยัง
обеспечить безопасность этих людей доставки нефти на территорию Турции.
ขึ้นแถลงประณามตุรกี โดยกล่าวว่า เหตุที่ยิงเครื่องบิน รัสเซียตก
Как раз порта,
แท้จริงแล้วเกี่ยว ข้องกับธุรกิจค้าน้ำมัน
откуда и отгружаются танкеры.
ของ IS ที่ตุรกีมีส่วนพัวพันด้วย
Мы сейчас получили дополнительные данные, подтверждающие, к сожалению, что из мест добычи нефти, которые контролируются ИГИЛ и другими террористическими организациями, эта нефть в огромном количестве, в промышленном масштабе поступает на территорию Турции.
หลังวาทกรรมโจมตีตุรกีอย่างรุนแรงนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีดาวูโตกลูของตุรกีออกแถลงการเรียกร้องให้รัสเซียเปิดช่องทางให้สองชาติกลับมาสมานฉันท์กันเหมือนเดิม
Kez ülkelerle yakın Türkiye, Rusya'ya tekrar çağrımız, geliniz benzer olayların yaşanmaması için askeri iletişim kanallarımızı açalım. İlişkilerimizin tekrar rayına girmesi için diplomatik ilişki kanallarımızı açalım. Oturup konuşalım. Daha büyük çaplı krizlerin önüne geçelim.
แม้ท่าทีตอบโต้ของตุรกีจะเป็นย่างก้าวที่พยายามลดความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นมาใหม่แต่ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่ารัสเซียจะตัดสินใจลดกำแพงลงหรือไม่และข้อพิพาทครั้งนี้จะมีบทสรุปอย่างไร
One News ตรงไปตรงมา